พูดถึงความสวยงามของพม่ามีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะที่กำลังจะได้อวดโฉมต่อสายตาชาวโลกมากขึ้นเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ชเวดากองที่ย่างกุ้งนะคะหรือว่าเมืองทะเลแห่งเจดีย์ค่ะเมืองพุกามหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเมืองบากันนะคะอีกที่หนึ่งนะคะก็คือเมืองมันดาเลค่ะอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศมีความสวยงามมากมายเมืองเหล่านี้คุณเอกรินทร์บำรุงพักไปเยือนมาแล้วนะคะติดตามความสวยงามของเมืองที่ซ่อนความงดงามเอาไว้อยู่นานค่ะจากนี้ไปก็จะได้เปิดเผยต่อสายตานักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นติดตามจากรายงานค่ะ
นี่คือเมืองมันดาเลเมืองใหญ่อันดับ2ของประเทศพม่าเป็นเมืองที่อยู่ตอนกลางของประเทศและเป็นจุดศูนย์กลางของเส้นทางการค้าจากจีนและอินเดียนอกจากนี้ยังเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจำนวนมากหลังจากที่พม่าเปิดประเทศมากขึ้น
ปีนี้เพิ่งจะเป็นปีแรกที่ยังไม่เหมือนกับปีอื่นอย่างปีอื่นก็คือยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ย ก็จะเต็มถ้านายเล่าให้ฟังนะว่าจะเต็มแค่เดือนหรือ2 เดือนก็คือพฤศจิกาธันวามกรานิดหน่อยแต่นี่ตั้งแต่พฤศจิกามาจนถึงตอนนี้นะห้องเราเต็มตลอดโรงแรมเต็มตลอด
นอกจากจะเป็นเมืองการค้าในแง่ประวัติศาสตร์เมืองมันดาเลคือเมืองหลวงเก่าที่ประทับของพระเจ้าทีบอกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่าก่อนที่จะถูกอังกฤษยึดไป ที่นี่จึงมีพระราชวังมันดาเลที่ทางการพม่าสร้างขึ้นมาใหม่ตามแบบเดิมหลังจากถูกเผาทำลายไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มันดาเลยังเป็นที่ตั้งของวัดมหาเมียมุนีซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระมหาเมียมุนีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพม่า
ถ้าไปเที่ยวนครย่างกุ้งของพม่านะครับก็ต้องไปนมัสการเจดีย์ชเวดากองแต่ถ้ามาที่เมืองมันเดเลก็ต้องมาที่วัดมหามิมุนีแห่งนี้ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระมหาเมมุนีซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด1 ใน 5ของพม่าครับ
โดยเช้ามืดของทุกวันจะมีการทำพิธีล้างพระพักตร์พระมหาเมมุนีโดยพระภิกษุสงฆ์อาวุโสที่ได้รับคัดเลือกเพราะชาวพม่าเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีชีวิตจากการที่พระพุทธเจ้าได้ประทานลมหายใจให้
คุณยาย
3คนนี้ก็มาร่วมพิธีล้างพระพักตร์พระพุทธรูปเช่นกันพวกเธอเล่าว่ามาพร้อมกับคณะจากรัฐคะฉิ่นทางเหนือสุดของพม่ารวม14คนอยู่ระหว่างเดินทางไหว้พระทั่วประเทศซึ่งทำกันเป็นประจำ2 ปีครั้ง หลังเสร็จพิธีผู้ศรัทธาจะมาต่อแถวรอรับน้ำล้างพระพักตร์พระมหาเมียมุนีเพื่อนำไปใช้ประพรมเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่เมืองอมรปุระใกล้กับมันดาเลย์คือสะพานอุเบงสะพานไม้สักที่ยาวที่สุดในโลกสร้างข้ามทะเลสาบตองตะมานไปยังวัดพระพุทธรูปหยกหินอ่อนยาว2 กิโลเมตรนักท่องเที่ยวต่างมารอชมพระอาทิตย์ตกดินกันที่นี่ เมืองพุกามหรือบากันอยู่ห่างจากมันดาเลย์โดยใช้เวลาบินเพียง 25 นาทีแต่หากนั่งรถต้องใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงเป็นเมืองหลวงเก่าของพม่าอีกแห่งหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเมืองแห่งทะเลเจดีย์ทางการพม่าได้ยื่นเรื่องให้องค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนเมืองพุกามเป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี 2539 แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะได้รับการขึ้นทะเบียน จุดที่พลาดไม่ได้สำหรับการชมวิวทะเลเจดีย์แบบ 360 องศาคือที่เจดีย์ชเวซันดอร์ซึ่งอยู่ที่กลางเมืองพุกามและทางการอนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปบนยอดเจดีย์ได้จากจุดนี้สามารถชมเจดีย์สำคัญสำคัญต่างๆที่อยู่รายรอบและเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามมากอีกแห่งหนึ่ง เจดีย์กว่า 4,000 องค์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์พม่า 11 รัชกาลในสมัยอาณาจักรพุกามช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ปัจจุบันหลงเหลืออยู่กว่า 2,200 องค์ นอกจากนี้เมืองพุกามยังเป็นที่ตั้งของเจดีย์ชเวซิกองซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์1 ใน 5 ของพม่าอีกแห่งหนึ่งนอกเหนือจากพระมหาเมมุนีในมันดาเลเจดีย์ชเวดากองในนครย่างกุ้งเจดีย์ชเวมอดอในเมืองหงสาวดีและพระธาตุอินแขวนที่เมืองใจโท ถือเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวที่ไปเยือนเมืองพุกามไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง เอกรินทร์บำรุงภักดิ์ ไทยพีบีเอส รายงานจากเมืองพุกามประเทศพม่า
เห็นแล้วคงอยากจะไปเยือนพม่าไปตามๆกันเลยนะคะ